ครับขณะนี้ก็ 7:52 น.แล้วนะครับ 7:52 น. 7:52 น. สาธุสาธุครับผม <laughs> สาธุครับ จับน้ำนะครับผม ดูจากพื้นที่นะครับแถวนี้จะเป็นภูเขา นะครับภูเขาเยอะนะครับล้อมรอบนะครับ ถนนเส้นนี้ที่หลวงตาท่านยังไม่ได้เคยผ่านนะครับเนาะ ญาติธรรมเยอะมากนะครับนี่ สาธุสาธุครับ ดีครับพี่สวัสดีครับผม อยู่ที่นี่ใช่ไหมพี่ ครับผมสวัสดีครับ
น้ำแกะได้นะคะ น้ำมงคลได้ขวดนึงนะคะเอาไปเลยก็ได้
นะครับเนาะก็
เจ้าหน้าที่ยกขึ้นรถค่ะ
ถ้าเจอก็ทักทายนะครับญาติธรรมเนาะถ้าเจอก็ทักทายกันได้นะครับ
น้ำเหมือนกันนะครับ
สาธุครับผม ครับมองไปด้านหน้านู้นนะครับญาติธรรมก็เยอะนะครับ สาธุสาธุ
วางโทรศัพท์นะครับ
วางโทรศัพท์นั่งลงเลยครับพี่
ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นนะครับ
สาธุครับผม
มองหลวงตาเลยก็ได้นะครับไม่ต้องก้มนะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านนะครับผมยามเช้าๆวางน้ำลงได้เลยนะครับ
ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นนะครับ ยกน้ำขึ้นวางมือถือนะครับ ยกน้ำขึ้นนะครับวางมือถือนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับมองหลวงตาเลยนะครับ
<laughs> ตัวเล็กวิ่งหนีแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้ หลวงตาบอกว่ามาให้เร็วตัวเล็กเร็วให้หลวงตาเคาะหัวไหม ฮะ <laughs> โอ้ครับนี่ก็เห็นภาพแบบนี้ก็ อิ่มอกอิ่มใจนะครับเนาะ หลวงตาท่านรักเด็กนะครับที่ทำเนาะ เมื่อกี้ท่านเห็นเด็กสองคนยืนนะครับเนาะ ยืนทำหน้างงๆนะครับเนาะ หลวงตาก็เดินเข้าไปเคาะหัวให้นะครับ เคาะได้คนเดียวอีกคนหนึ่งวิ่งหนีนะครับ <laughs> สาธุสาธุครับผม ครับวันนี้ก็มีพี่ๆทหารมาเดินด้วยนะครับ สาธุสาธุครับ
ที่สัญญาณผิดนิดนึงครับก็เลยลงไปขึ้นใหม่
นะ
กำลังจะเดินตามหลวงตาเลย
อ๋อ นะครับญาติธรรมหลายคนหลายท่านก็จะสงสัยนะครับวันนี้
นี่หลวงตาถึงตัวอำเภอหนองหญ้าปล้อง
พี่ๆทหารนะครับที่โรงเรียน
ในตัวอำเภอเลยนะครับที่เป็นย่านชุมชน
บ้านหนองไผ่นะครับ ท่านร่วมเดินส่งหลวงตานะครับเนาะแต่จะถึงจุดไหน
ญาติธรรม
นะครับก็ยังไม่ทราบนะครับญาติธรรมเนาะ
ถวายน้ำ
ว่าท่านจะ
หลวงตาอยู่นะครับ
ร่วมเดินส่งหลวงตาถึงจุดไหนนะครับ
อากาศเช้าๆอย่างนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
ยกน้ำไปเลยนะครับ
เดี๋ยวหลุดจากนี้ไปก็เลี้ยวซ้ายครับ
ยกน้ำด้วยครับผม
หน้าไปที่
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับน้ำที่นำมาถวาย
ต้องวางนะครับโทรศัพท์วางนะครับโทรศัพท์วาง มือถือวางนะครับยกน้ำ
สวัสดีพี่ตชดนะครับ327นะ
เริ่ม
ยกน้ำด้วยพี่ยกน้ำขึ้นด้วยครับ สาธุครับผม
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นนะครับ
ขับวางโทรศัพท์ลงยกน้ำสองมือประเคนนะครับ หลวงตามองตามเลยนะครับ ก็นั่งลงนะพี่เด้อนั่งลงครับผมนั่งลงวางโทรศัพท์ด้วยพี่ พนมมือขึ้นสาธุครับผม
วางโทรศัพท์นะครับ ยกน้ำวาง
สาธุครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับผม สาธุสาธุครับ ครับสามคนนี้น่าคุ้นๆนะครับเนี่ย
แล้วเดี๋ยวคุณมากเลยเนี่ย
คุ้นไหมพี่ว่าคุ้นไหมผมก็ว่าคุ้นนะเนี่ย มาจากไหนครับนี่ มาจากบุรีรัมย์โห <laughs> มาจากบุรีรัมย์ว่างั้นนะครับเนาะ <laughs> เจ๊ณีแล้วก็พี่กุ้งแล้วก็หมวดต้อยนะครับ มารอถวายน้ำหลวงตาอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ เอาบุญรับบุญรับพรจากหลวงตายามเช้าๆกันนะครับทุกคนทุกท่านเลย นะครับ รับพรนะเป็นมงคลนะครับเนาะ นี่นะครับนี่คือรับบุญรับพรเต็มๆสาธุสาธุครับผมนี่นะครับเนาะ ท่านยกน้ำขึ้นท่านก็อธิษฐานรอเลยนะครับนี่แบบนี้ ผลบุญนี่100%เนาะอาจารย์เนาะ นะครับ ท่านไม่ได้ห่วงถ่ายภาพเลยนะครับเนาะ ท่าน ยกน้ำแล้วก็อธิษฐานนะครับเนาะอธิษฐานเอานะครับสิ่งไหนดีงาม ปรารถนาเอานะครับญาติธรรมเนาะ ผมก็แนะนำญาติธรรมได้เท่านี้นะครับเนาะ สาธุสาธุครับผม สิ่งไหนดีสิ่งไหนงามนะครับก็อธิษฐานเอานะครับเนาะ ยกน้ำอธิษฐานเอาเลยนะครับเนาะ ได้บุญ เต็มร้อยเลยนะครับเนาะ สาธุสาธุครับผม เอากระเป๋าวางเอากระเป๋าไว้ก่อนพี่แล้วก็ยกน้ำขึ้น ครับผมนั่นแหละครับสาธุครับผม ด้านหน้ายกน้ำไว้รอเลยนะครับผม ครับก็สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับญาติธรรมเพื่อรับชม นะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับเนาะฝากญาติธรรมเข้าไปติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
โทรศัพท์วางนะครับ วางโทรศัพท์ด้วย